เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก เราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกิน แล้วเราก็ไม่รู้อยู่ๆแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ค่ะ ลำบากมากค่ะจะนั่งจะนอนจะอะไร
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นลำไบทรมานมากปวด
อือฮึ
ต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัด ลง
วันนี้นะคะบุ๊กอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็อยู่กับเคสลูกค้านะคะที่มีความประทับใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่านะคะ ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆประทับใจนะคะแล้วก็ไม่เพียงแค่ทานตัวเองนะคะยังมีการบอกต่อคนในบ้านนั่นคือคุณแม่นั่นเองนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่ามีความประทับใจอะไรบ้างนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราค่ะจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะทัศนีรุจิโมระค่ะอายุ 60ปีแล้วค่ะ
ค่ะอายุเท่าไหร่ 60 ปีนะคะแต่คุณพี่ก็ยังสวยอยู่เลยนะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะคุณพี่นะคะมีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนมากๆเนาะอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานคุณพี่ค่ะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดขาทั้งสองข้างช่วงระหว่าง
ค่ะ
ข้
ค่ะ
อพับนี่ตึงขามากเลยนะคะปวดมาเป็นเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ทานยามาหลายชนิดแล้วก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
จนได้มาดูใน YouTube
ค่ะ
แล้วก็เห็นโฆษณาต่างๆก็ลองดูแล้วก็ลองติดต่อเข้าไปในตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลองสั่งมา1กล่องก่อนค่ะยังไม่แน่ใจในตัวสินค้าก็ลองสั่งมา1กล่อง
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ก็ติดต่อ
ค่ะ
ตัวแทนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะลองอีกเพื่อที่จะติดตามผลว่ามันจะดีจริงอย่างที่ทางโฆษณาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสั่งมาอีก2กล่องค่ะทานพร้อมกับแม่ด้วยค่ะแม่ซึ่งอายุ91ปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2กล่องก็รู้สึกว่าดีขึ้นนิดนึงก็ให้แม่ทานด้วย
ค่ะ อือฮึ
ก็ติดตามอีกค่ะก็เพิ่มอีก 2กล่องค่ะพอกล่องที่3รู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ แล้วเดี๋ยวก่อนที่จะให้คุณแม่ทานค่ะเราทานไปแล้วอะค่ะหลังจากที่เราได้เห็นโฆษณาค่ะเรารู้สึกไงว่าเราต้องตัดสินใจลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
ก็คือ มันดีกับเราที่เรากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันอาการตึงขาปวดหัวเข่ามันเบาลงการเดินขึ้นบันไดขึ้นอะไรรู้สึกว่าการก้าวขามันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่ได้ดูสื่อดูเคสหลายๆเคสที่เขาออกสัมภาษณ์อะค่ะมีความเชื่อแค่ไหนคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่ามันจะช่วยได้จริงๆเหรออะค่ะในความรู้สึกในแว็บแรกที่คุณพี่เห็นรีวิวที่บุ๊กออกสัมภาษณ์อะค่ะ
แว็บแรกก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็อยากจะลองด้วยตัวเราเองว่าเพราะว่าการที่แต่ละคนเล่าอาการมามันเหมือนกับที่เราเป็นเราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้ามันถูก
ค่ะ ลองดูค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินถูกเราก็จะยอม
อืมค่ะ
กินตลอดไป
แล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะเป็นยังไงคะมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูนแน่นอนจริงๆค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ
ห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
5 กล่อง อืม ค่ะค่ะแล้วเมื่อก่อนน่ะค่ะอยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ยช่วงการใช้ชีวิตมันทรมานมันลำบากแบบไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอน
ค่ะ
โทษนะคะจะเข้าห้องน้ำจะนั่งจะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้แต่ตอนนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
นั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลยแล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยองๆไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้
อืมหาอะไรยันไว้อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะ 5จุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองทานดูนะคะ
ค่ะ เรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสัก2กล่อง3กล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อค่ะนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงถ้าความถามความประทับใจอะค่ะว่าประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ประทับใจในที่ว่าเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้น
ค่ะ อือฮึ
เราหายปวด
ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลยค่ะ
อ๋อ อืมค่ะ ค่ะก็เห็นพี่ทัศนีบอกว่านะคะก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีก 3เดือนนะคะขออีก4เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อนก็
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อะฮะ
ทานยามามันก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็มาครั้งนี้พอ
ค่ะ
ทานดีบูนไปได้5ซอง
ค่ะ
ก็ไปพบหมอใหม่หมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกหายปวดแต่ก็ไม่ได้บอกหมอนะคะว่าทานตัวนี้นะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะ
ก็พยายามทานตัวนี้ดูอยู่ก็ทานยาหมอบ้างไม่ทานบ้างนะคะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วถ้าถามความคุ้มค่าค่ะมันคุ้มไหมคะกับที่เราได้ดูแลสุขภาพณตรงนี้ค่ะ
ค่ะ คุ้มค่ะ
ค่ะคุ้มเนาะ
คุ้มถึงแพงก็คุ้มค่ะคุ้มมากๆเลยสำหรับร่างกายของเรานะคะกับตัวดีบูนตัวนี้ที่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนก็ว่าแพง แต่สำหรับเราแล้วคิดว่าไม่แพงนะคะเพราะว่าช่วยให้เราสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรง
ค่ะ อืมค่ะ อือฮึ
เราสามารถเดินเหินได้คล่องแคล่ว
อืม
ถือว่าคุ้มค่ะ
อือฮึ
คุ้มมากเลยค่ะ
คุ้มนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่าก่อนทานนะคะมีการปวดเข่ามากนะทรมานนะคะปวดมาเป็นปี
ค่ะ ปวดมากทรมานมาก ปีหนึ่งได้แล้วค่ะปีชนปีพอดีลำบากมากค่ะ
ปีหนึ่งใช้ชีวิตลำบากมาก
ทรมานมากค่ะ
เข้าห้องน้ำก็ยากนั่งยองๆไม่ได้นะคะ
ยากค่ะ ค่ะเดินไหนก็ไม่ได้ค่ะ
ไต่ก็ยังไต่บันไดขึ้นนะคะแต่หลังจากที่ตัดสินใจลองทานดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เดิน 3ค่ะ
3นะคะรู้เรื่องเลยเนาะเรียกได้ว่ารู้เรื่องเดินคล่องขึ้น
ค่ะกล่องที่3 รู้เรื่องค่ะค่ะ ค่ะ พอ 5 กล่องนี่โอเค
หายปวดจริง
ชัวร์เลยค่ะ ตอนนี้ปกติ
แล้วตอนนี้ถ้าให้การันตีสินค้าค่ะถ้ามีคะแนนให้สัก100คะแนนนะคะพี่ทัศนีจะให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
เต็ม100เลยค่ะ
โอ้โหมี100ให้เต็ม 100นะคะเสียงจากผู้ใช้จริง
เต็ม 100 เลยค่ะ